ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับสวัสดี
ข้อความ ไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
เอฟ ซี ผู้ติดตามทางช่อง YouTube มอสปากช่องนะครับเนาะ <coughs> นะครับ วันนี้ก็มาคุยเล่นคุยหัวกันไปเนาะนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ลงไปแล้วนะครับ จบแบบเท่ๆเนาะเวอร์ชั่น cover version ผมนะครับนะนะครับผมก็ <coughs> ยังอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนาะก็
บริการกำลังอัปเดต
ขออภัยนะครับขออภัยไว้ด้วย
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
นะครับ เนาะก็ทำทำดีที่สุดแล้วเนาะนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยเนาะนะครับ แชร์แชร์ต่อไปนะครับนะครับผมเนาะ <coughs> ผมก็พยายามปรับปรุงเรื่อยมาเนาะนะครับสำหรับการร้องเพลงนะครับ พยายามจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะนะครับสำหรับอ่าตัวผมเองนะครับเนาะไม่ดีเด่นเหมือนคนอื่นเขาก็เอาดีพอประมาณก็พอแล้วสำหรับผมนะครับ ไม่ไม่เอาอะไรมากขนาดนั้นนะนะครับ ก็นะครับฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่อง YouTube มอสปากช่อง Official นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับมอสปากช่องมอสปากช่อง Official นะครับ เข้าไปเลยพิมพ์เข้าไปเลยครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนาะให้กับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ก็ลงลงตามที่ได้บอกไว้แล้วนะครับเนาะนะครับ ว่าว่าจะเอาเพลงของบอสโจมา cover นะครับ ก็ทำตามที่พูดไว้แล้วนะครับเนาะ <coughs> นะครับเนาะวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะครับผมเนาะแต่ว่าคนอื่น คนอื่นเขาก็อยาก cover
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
นะครับ คนอื่นบอกว่าอยาก cover นะครับ แต่แต่ไม่แต่แต่แต่ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็เลยบอกอ่าไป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 จำมาให้แม่นก่อนนะเราค่อยเราค่อยว่ากันนะครับผมว่าอย่างนี้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าจำไม่แม่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเสียนะครับ มันจะเสียเพลงเสียอันนี้ไปเลยนะครับ ผมก็จะพยายามหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์มานะครับ แล้วก็เอามา cover นะ สลับสับเปลี่ยนกันไประหว่างทำคลิปวิดีโอถ่ายทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับ เนาะ <coughs> ถ้ามีอย่างเดียวก็จะเครียดกันนะครับ ผมอาจจะทำช้าทำไว
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
นะครับ ทำช้าทำไวนี่ก็ บางทีถ้าว่างก็จะทำไวหน่อยถ้าถ้าไม่ว่างก็ช้าช้าช้าหน่อยนะครับ ก็คงไม่ว่ากันเนาะ
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
นะครับ บางทีงานเยอะนะครับเนาะงานเยอะนะครับ ไม่ค่อยได้มีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับเนาะนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผม แล้ว
บริการกำลังอัปเดต
แล้วก็ช่องผมด้วยนะครับเนาะนะครับผม ไม่ดีเด่นเท่าคนอื่น แต่ก็พอดีก็พอใจแล้วนะครับ ไม่ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับเนาะ
ข้อความไลน์คุณได้รับข้อความใหม่
นะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับผม